บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะโดยมีดิฉันค่ะทัศวรรณปัญญารักษานะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและวันนี้นะคะก็ได้รับเชิญเช่นเคยนะคะจากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะคุณวิชชุดา ยะสินค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนเรามากๆค่ะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องความสุขสร้างได้ทุกวัยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นเข้าช่วงเทศกาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เทศกาลแห่งความสุขหลายๆคนก็รอคอยเทศกาลนี้อยู่ในเรื่องของปีใหม่เนาะหยุดยาว แล้วก็อาจจะมีการท่องเที่ยวกันนี่เนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาก็คือในเรื่องของความสุข
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าความสุขนี่เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เราเหมือนมีพลังที่จะมีชีวิตนะคะในแต่ละวันได้อย่าง เป็นปกติสุขนะคะ
ค่ะพูดถึงความสุขเนี่ยหลายคนรู้ละเขาพูดกันว่าความสุขความสุขเนี่ยแต่บางคนไม่รู้ความหมายจริงๆว่าความสุขคืออะไรค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆแล้วความสุขก็เป็นเหมือนอารมณ์ความรู้สึกนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นทั้งเรื่องของการสบายกายการสบายใจเนาะหรือว่าการอยู่เย็นเป็นสุขหรือว่าการพบกับความสุขสมหวัง ถ้าจะพูดโดยรวมก็คือเป็นอารมณ์ทางด้านบวก
ค่ะ
เวลาที่คนเรา เจอบางสิ่งบางอย่างที่เราตีความว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดทำให้เรามีความรู้สึกที่เป็นด้านบวกได้สิ่งเหล่านั้นเรามักจะเรียกว่ามันคือความสุขนะคะอย่างชีวิตประจำวันของเราเนี่ยความสุขแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะของคุณก้อยนี่ความสุขเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ ได้หลายอย่างเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
การกิน <laughs>
การกิน <laughs> แน่นอนการกินเนาะ
ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ทำให้เกิดความสุข
ก็เป็นอาจจะเป็นกิจกรรมที่ตัวเองชอบ
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ชอบ
ค่ะ ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอะฮะ
อ๋อถ่ายรูปนะคะอ๋อเวลาถ่ายรูปก็เพลิดเพลินด้วย
ช้อปปิ้งค่ะ <chuckles>
อ๋อช้อปปิ้งแน่นอนค่ะเงินเดือนออกแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันนะคะเพราะ
ค่ะ
นั้นความสุขคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราตีความมาด้านบวกแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยจิตใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสุขเนี่ยมันเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยเกิดมาเนี่ยคงไม่มีใครที่ไม่เคยมีความสุขเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันติดตัวเรามานะคะแล้วก็มันเป็นสิ่งพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะคะ ในทางกลับกันความสุขก็เป็นพลังนะคะให้เราเหมือนพลังผลักดันให้เราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้มีชีวิตที่มีความสุขสมหวังมากขึ้นนะคะอย่างเช่น ถ้าบอกว่าการกินก็คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขซึ่งการกินอาจจะเป็นการกินอาหารที่เราโปรดปรานเราชอบนะคะ พอกินแล้วมีความสุขแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเราไปกินอาหารที่ร้านดังๆนะร้านที่มีคนเคยเหมือนแนะนำไว้เราอาจจะมีความสุขได้มากยิ่งขึ้นเพราะนั้นความสุขก็จะทำให้เราเหมือนมีแรงผลักดันที่จะทำความสุขเล็กๆเนี่ยให้มันเพิ่มขยายขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะนั้นแหละ
ค่ะ
ความสุขจึงไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่เป็นผลของการจัดการกับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นการสะสมพลังทางบวกไว้ ในหัวจิตหัวใจไว้ในสุขภาพจิตของเราด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วการที่คนเราจะมีความสุขหรือไม่นั้นน่ะค่ะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
อ๋อค่ะจริงๆก็มีองค์ประกอบอยู่4ประการใหญ่ๆนะคะก็คือ1แน่นอนว่าคนที่จะมีความสุขก็ต้องมีสภาพจิตใจนะคะประกอบไปด้วยว่าสภาพจิตใจที่ รับรู้สภาวะของอารมณ์ของตัวเองได้ค่อนข้างดี คือหมายความว่าเป็นสภาวะจิตใจที่ตีความได้อย่างสอดคล้องถูกต้องกับความเป็นจริงนะคะไม่ใช่
ค่ะ
ลักษณะโกหกว่าฉันมีความสุขมากแต่จริงๆข้างในทุกข์ทรมานมากนะคะคงไม่ใช่อย่างที่2ก็คือเรื่องของสมรรถภาพของจิตใจนะคะคือความสามารถในการที่จะสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะการจัดการปัญหาต่างๆในชีวิตเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกคนมีปัญหาอยู่ละแต่เพียงแค่ว่าจะจัดการนะคะจะดำเนินการยังไงให้ชีวิตสามารถดำเนินเป็นไปได้อย่างปกติสุขนะคะ
ค่ะ
องค์ประกอบที่3ก็คือคุณภาพของจิตใจก็คือลักษณะที่ดีงามของจิตใจในการดำเนินชีวิตนะคะอย่างที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของปัจจัยสนับสนุนนะคะก็คือปัจจัยต่างๆอย่างเช่นคนในครอบครัวนะคะคนในชุมชนนะคะ ถ้า รายได้ดี มีที่อยู่ที่ดีมั่นคงปลอดภัยตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เรามีความสุขได้นะคะ
ค่ะพูดถึงความสุขสร้างได้ทุกวัยเนี่ยเรามาเริ่ม
ค่ะ
วัยแรกกันเลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะก็จากที่วัยเด็กก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ววัยเด็กนี่เป็นวัยที่น่าอิจฉานะคะเวลาเรามองย้อนกลับไปดูเด็กๆเนี่ยดูมีความสุขเนาะ
ค่ะ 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 อยากกลับไปเป็นเด็ก
อยากไปเด็ก
ค่ะ
<laughs> คือเหมือนกับเคยเห็นเด็กเล่นกันไหมคะเล่นกันแป๊บๆเดี๋ยวทะเลาะกันผลักกันล้มร้องไห้สักพักแล้วก็เห็นไปเล่นกันได้อีกละ
ค่ะ ดีกันละ
ดีกันละดีจังเลยเนาะผู้ใหญ่ทำไมผู้ใหญ่ไม่เป็นแบบนั้นบ้างบางทีเราก็คิดนะคะว่าบางทีผู้ใหญ่ทะเลาะกัน3 วัน 7 วันบางทียังงอนกันไม่หายนะคะแต่เด็กนี่ผลักกันแป๊บเดียวเนาะเพราะนั้น
ค่ะ
จริงๆความสุขในเด็กเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นพื้นฐาน ของในเรื่องของอารมณ์ของมนุษย์เราเลยนะคะเพราะว่า ความสุขในวัยเด็กเนี่ยเหมือนเป็นยาขนาดเอกที่จะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพจิตแล้วก็รวมถึงปัญหาพฤติกรรมการติดสารเสพติดแล้วก็รวมถึงความ รุนแรงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเพราะนั้นมันเหมือนกับเป็นปัจจัยปกป้องอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเด็กๆในครอบครัวในชุมชนของเรา เติบโตมาด้วยพื้นฐานที่ความสุขเนี่ย ปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงในสังคมเรานะคะ
ค่ะลักษณะของเด็กที่มีความสุขล่ะคะเราจะสังเกตได้ยังไง
แน่นอนค่ะว่าถ้าเด็กจะมีความสุขอารมณ์ก็ต้องลักษณะพื้นฐานอารมณ์ก็คือต้องมีร่าเริงแจ่มใสนะคะคือเห็นเลยแหละว่าโอ้ไม่ค่อยโยเยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกสนานกับการเล่นโดยเฉพาะถ้าเราสังเกตเนี่ยถ้าเด็กคนไหนเล่นอย่างมีอิสระเหมือนมีจินตนาการเนาะเล่นแล้วแบบโอ้รู้สึกมีความสุขมากกับสิ่งนั้นเด็กคนนี้ก็เราเชื่อว่ามีพื้นฐานอารมณ์ที่ค่อนข้างจะดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยลักษณะของเด็กที่มีความสุขก็จะต้องเหมือนมีความภูมิใจแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองคือเขาจะต้องรู้ว่าอ๋อตอนนี้เขาทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ มีความภูมิใจที่สามารถรับผิดชอบหรือว่าพึ่งพาตัวเองได้ตามวัยก็ความสุขของเด็กก็อาจจะขึ้นอยู่กับสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวถ้าพ่อแม่ มีความรักความอบอุ่นให้ไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะไปโรงเรียนก็มีครูที่ดีนะครูที่ไม่ดุไม่โหดร้ายจนเกินไปนะคะแล้วก็มีเพื่อนที่คอยสนับสนุนไม่ค่อยแกล้งเพราะว่าจริงๆเด็กบางคนเนี่ย ปัญหาคือเวลาไปโรงเรียนแล้วถูกเพื่อนแกล้งเยอะๆแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขไปโรงเรียนก็ไม่อยากไปอันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการเรียนด้วยเพราะฉะนั้น อย่างสังคมที่เด็กเจอก็เป็นสังคมที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเด็กเองก็จะต้องรู้จักว่ารู้จักตัวเองนะรู้จักอารมณ์ของตัวเองว่าตอนนี้เขาโกรธนะต้องบอกความต้องการของตัวเองได้นะตอนนี้เบื่อนะตอนนี้เศร้านะเพราะว่าพอเขารู้จักอารมณ์ของตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะ
ค่ะ
ร้องขอความช่วยเหลือได้นะอย่างเด็กเล็กๆบางคนเนี่ยรู้จักว่าเอ้ยถ้าปล่อยฉันอยู่คนเดียวเนี่ยฉันจะรู้สึกเหงานะแม่มาอยู่กับหนูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเขาบอกอารมณ์ได้เนี่ยคนอื่นก็จะได้สามารถช่วยเหลือเขาได้ในเบื้องต้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเด็กที่มีความสุขก็จะต้องเป็นเด็กที่มีลักษณะมีอิสระในการคิดนะคะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยวิธีของเขาเองเนาะซึ่งบางทีผู้ใหญ่เรามองเนี่ยอาจจะคิดเป็นแบบแผนผู้ใหญ่มีเหตุมีผลแต่บางทีเนี่ยเด็กก็จะมีวิธีของเขาแบบง่ายๆแล้วทำให้เขาเหมือนกับ
ค่ะ
มีความสุขกับสิ่งที่เขาจัดการได้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเด็กที่มีความสุขก็น่าจะต้องมีลักษณะที่ รู้จักที่จะแบ่งปัน รู้จักให้รู้จักรับเพราะว่าบางทีถ้า เด็กบางคนก็จะ รับอย่างเดียวอย่างนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าพอโตขึ้นก็จะมีลักษณะเปรียบเทียบที่อิจฉาแต่ถ้าเขาเรียนรู้ว่าวันนี้เป็นคนให้นะพรุ่งนี้เป็นคนรับนะตรงนี้ก็จะสร้าง
ค่ะ
พื้นฐานในการที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนอื่นตรงนี้เขาก็จะมีความสุขจากภายในได้นะคะแล้วก็สำคัญคือต้องสามารถที่จะ มีค่าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเขาก็จะสามารถยอมรับได้เนาะโดยที่ว่าไม่ต้องไปโทษว่านี่เป็นเรื่องของคนนั้นเป็นเรื่องของคนนี้เป็นลักษณะของการโทษคนอื่นอันนี้เด็กก็จะไม่มีความสุขละนะคะแล้วก็
ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะถ้าเด็กที่จะมีความสุขได้ก็ควรที่จะมีลักษณะความคิดสร้างสรรค์ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งพื้นฐานสำหรับเด็กทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ปัจจัยที่จะสนับสนุนเด็กให้มีสุขภาพมีความสุขล่ะคะแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดี
ค่ะก็จริงๆมี หลายๆปัจจัยนะคะที่ทำให้เด็กของเรามีความสุขเนาะลองดูนะคะว่าเด็กๆของเราในครอบครัวในชุมชนของเราเนี่ยได้รับการดูแลตามพื้นฐานความต้องการของชีวิตหรือยังความต้องการพื้นฐานก็อย่างเช่น
ค่ะ
เครื่องนุ่มห่มนะตอนนี้หน้าหนาวก็หาเสื้อกันหนาวให้เขาใส่นะถ้าเขาป่วยก็พาเขาไปหาหมอรักษาโรคนะคะให้เขาได้รับการศึกษาที่ถูกที่ควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเองเนี่ยเด็กที่มีความสุขก็มักจะต้องมีพื้นฐานจากครอบครัวที่มีความสุขด้วยนะคะเพราะว่าถ้าพื้นฐานทางครอบครัวที่มีความสุขแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลเพราะว่าพ่อแม่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวแบบที่จะสร้างความสุขให้กับเด็กๆได้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ย เด็กควรได้รับคำชมเชยเมื่อทำสิ่งดีๆนะคะแล้วก็ควรได้รับการตักเตือนเมื่อ ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควร มันก็จะทำให้เขารู้ว่าเขาน่าจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็
ค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งที่สนับสนุนให้เขามีความสุขก็คือว่า เขาควรจะมีโอกาสได้เรียนรู้ต่างๆผ่านการเล่น
ค่ะ
ซึ่งจริงๆกระบวนการเล่นเนี่ยสำคัญมากสำหรับเด็กๆคือจริงๆเด็กๆไม่สามารถบอกทุกอย่างที่ตัวเองต้องการได้แต่อาจจะสื่อสารผ่านการเล่นนะคะการเล่นก็คือการปลุกจินตนาการอย่างหนึ่งของเด็กขึ้นมาซึ่งทำให้เขาเหมือน เขาเรียกว่าจำลองสถานการณ์หรือว่าสังคมบางอย่างที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วก็เรียนรู้ต่างๆผ่านการเล่นแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆรอบๆตัวบางทีไปทัศนศึกษาเนาะหรือว่าไปเรียนนอกห้องเรียนตรงเนี้ยเด็กก็จะมี เหมือนมีประสบการณ์ที่ได้เก็บเกี่ยว สิ่งดีๆสิ่งงามๆแล้วก็เกิดความสุขที่สะสมขึ้นได้นะคะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็เราคุยกันถึงเรื่องของความสุขสร้างได้ทุกวัยค่ะ คุยกันไปแล้วนะคะว่าความสุขคืออะไรแล้วก็คุยกันหนึ่งวัยละว่าวัยเด็กเนี่ยจะมีความสุขได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมาคุยอีก3วัยที่เหลือค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225 978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่นะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
ค่ะเจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณวิชชุดา ยะสินค่ะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของความสุขสร้างได้ทุกวัยค่ะช่วงแรกนะคะก็พูดคุยกันไปแล้วว่าความสุขคืออะไรนะคะแล้วก็พูดถึงวัยเด็กค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันถึงวัยต่อไปเลยนะคะ
ค่ะก็วัยเด็กแล้วก็ต้องมาต่อด้วยวัยรุ่นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงวัยรุ่นเนี่ยคนทั่วไปก็มักจะคิดว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่รุนแรงนะคะอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายมีแต่ความขัดแย้งมีแต่ปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นจะเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าคึกคะนองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะได้ยินแต่เรื่องทางด้านลบๆไม่ค่อยมีมุมน่ารักสักเท่าไหร่ของตัววัยรุ่นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
จากการสำรวจก็ยังพบว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ยังเขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีอยู่แล้วก็มีความสุขความพอใจในชีวิตนะคะแม้ว่าในวัยนี้จะเป็นวัยที่ปัญหาอุปสรรคเนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องของการเรียนนะคะสัมพันธภาพกับเพื่อนวัยนี้ก็เป็นนอกจากวัยเรียนก็เป็นวัยรักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างก็จะทำให้ชีวิตเขาเกิดปัญหาค่อนข้างมากแต่วัยรุ่นเองเนี่ยก็จะมีลักษณะของการปรับตัวนะคะที่ค่อนข้างเรียกว่ายังค่อนข้างจะดีเพราะว่าวัยรุ่นเองเป็นวัยที่มีลักษณะความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขของวัยรุ่นเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
เรื่องของสัมพันธภาพซะเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะสัมพันธภาพกับกลุ่มเพื่อนกับคนรักเพราะวัยนี้เป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นอยากลองนะคะแล้วก็
ค่ะ
อิทธิพลของกลุ่มเพื่อนนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญค่อนข้างมากในวัยนี้เองเนี่ย บทบาทของครอบครัวก็จะลดลง เพื่อนเพื่อนเนี่ยที่เข้ามามีอิทธิพลเนี่ยก็จะมีอิทธิพลกับชีวิตของวัยรุ่นค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ แล้วลักษณะวัยรุ่นที่มีความสุขล่ะคะ
ก็จริงๆอย่างที่บอกไปนะคะว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ มีพลังค่อนข้างมากเพราะนั้นความสุขของวัยนี้ก็คือ การได้มีอะไรที่แปลกใหม่สำหรับชีวิตนะคะได้ใช้พลังด้านบวกนะคะมีกิจกรรมที่มีความตื่นเต้นท้าทายอันนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีค่อนข้างจะมีความสุขกับชีวิตแล้วก็มีลักษณะของการที่ว่ามองโลกในแง่ดีแล้วก็มีความรู้สึกดีกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวเมื่อ
ค่ะ
แต่ต้องเปรียบเทียบด้วยว่าเมื่อเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรืออยู่ในกลุ่มสังคมที่ทำให้กระตุ้นพลังทางด้านบวกหรือว่าความตื่นเต้นที่มันมีความสุขทางด้านบวกตรงนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างนึงที่ทำให้วัยรุ่นมีความสุขก็คือเพศตรงข้าม
ค่ะ
อันนี้เห็นได้ชัดค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าจะมีอิทธิพลมาก อย่างสมัยนี้เราจะเห็นว่าเด็กตั้งแต่สักมัธยมต้นบางทีย้อนลงไปอาจจะประมาณ ประถมไปปลายด้วยซ้ำที่เริ่มจะมีความรักแล้วเพราะนั้นความสุขของวัยนี้อย่างนึงก็คือความรัก
ค่ะ
แต่จริงๆก็ถ้ารักไม่เป็นก็มักจะมาพร้อมกับความทุกข์ได้เหมือนกันเพราะนั้นอาจต้องสังเกตวัยรุ่นในบ้านเรานะว่าเอ๊ะช่วงมันยังอาจจะมีช่วงนึงที่เขาโอ้รู้สึกแฮปปี้ยิ้มอยู่ไหนก็นั่งอมเล็กยิ้มเล็กยิ้มน้อยตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องคอยดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วต้องคอยคุยกับเขาด้วยเพราะว่าบางทีถ้าสุขจนล้นเนี่ยสักพักเนี่ยอาจจะมีความทุกข์ตามมาได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยลักษณะของวัยรุ่นที่มีความสุขก็จะต้องมีลักษณะคือรู้สึกภูมิใจกับตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองนะคะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าวันนี้กลุ่มเพื่อนมีอิทธิพลค่อนข้างมากแต่ถ้าเกิดว่าเขาเปรียบเทียบตัวเขาเองกับกลุ่มเพื่อนค่อนข้างมากแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่ค่อยมีค่าเอ๊ะฉันไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยมีความสามารถเลยไอ้เพื่อนคนนั้นก็เรียนเก่งเพื่อนคนนี้ก็กีฬาเด่นไอ้เพื่อนคนนี้ก็ผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเขารู้สึกไม่ดีกับตัวเองนี่เขาจะไม่มีความสุขละเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวัยรุ่นจะมีความสุขได้วัยรุ่นต้องมีความภูมิใจตัวเองนะคะรู้จักชื่นชมตัวเองแล้วก็รู้จักยินดีด้วยถ้าเห็นผู้อื่นเขาประสบความสำเร็จนะคะความรู้สึกที่ควรจะเกิดขึ้นคือความรู้สึกเท่าเทียมไม่ได้เปรียบเทียบตรงนี้จะทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วความสุขของวัยรุ่นขึ้นอยู่กับอะไรคะ
ความสุขของวัยรุ่นก็ ขึ้นอยู่กับหลายๆแบบนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการดูแลร่างกายและจิตใจให้สดชื่นแข็งแรงอยู่เสมอเพราะว่าถ้าพื้นฐานสุขภาพกายสุขภาพจิตดีแล้วเนี่ยความสุขก็จะเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะแล้วก็เรื่องของอารมณ์อันนี้แน่นอนว่าถ้าเขาถูกกระตุ้นเร้าทางอารมณ์ทางลบเยอะๆบ่อยๆเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมีความสุขละเพราะนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาจะมีความสุขคือเขาก็ต้องรู้จักที่จะเหมือนแสดงออกรับรู้อารมณ์แล้วก็แสดงออกอารมณ์ที่มันเหมาะสมนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังขึ้นอยู่กับสัมพันธภาพ สัมพันธภาพก็จะต้องค่อนข้างดีกับทั้งที่บ้านด้วยทั้งที่เพื่อนด้วยนะคะแล้วก็มีที่พึ่งพิงทางจิตใจนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือยังสามารถที่จะ
ค่ะ
ต้องมีเป้าหมายในชีวิตว่าอ๋อวัยนี้เนี่ยเป็นวัยเรียนนะเขาต้องทำอะไรบ้างอนาคตเขาอยากจะเป็นอะไรอันนี้เป้าหมายเขาต้องค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ
ค่ะแล้ววัยรุ่นที่มีความสุขเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะเลยนะคะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนเพราะนั้น
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราปลุกพลังบวกพลังความสุขของวัยรุ่นได้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าพลังที่ล้นเหลือของเขาเนี่ยจะสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ซึ่งสมัยนี้เนี่ย เทรนด์ก็คือว่า เรื่องของจิตอาสาเนี่ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลนะ
ค่ะ
เวลาน้ำท่วมก็ไปช่วยเหลือนะคะบางทีเนี่ยน้องๆวัยรุ่นอาจจะเหมือนกับไปเล่นดนตรีเปิดหมวกไปช่วยเด็กกำพร้าไปช่วยสถานสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีซึ่งถ้าเกิดว่า วัยรุ่นที่มีความสุขแล้วสามารถที่จะเหมือนกับมองจากออกนอกตัวเองแล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ตรงนี้เขาจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีความรับผิดชอบด้วยไม่ใช่ว่าทำแต่ตามใจตัวเองนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ต้องสามารถที่จะรับฟังความคิดเห็นของอื่นได้ด้วยเนาะ
ค่ะพูดถึงวัยรุ่นกันแล้วนะคะก็มาถึงวัยทำงานกันบ้างค่ะ
ค่ะวัยทำงานนี่จริงๆเป็นวัยที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะเริ่มต้นที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็หลักๆก็คือเรื่องของการทำงานการสร้างครอบครัวใหม่
ค่ะ
รวมถึงไปเรื่องของการ จัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิตที่ค่อนข้างจะมากขึ้นมาอีก step นึงละจากวัยรุ่นเมื่อกี้นะคะอาจจะเป็นปัญหาสัมพันธภาพแต่ของวัยทำงานเนี่ยก็จะเป็นชีวิตที่เน้นไปเรื่องของการทำงานเพราะนั้นก็อาจจะทำให้ตรงนี้เนี่ยความสุขอาจจะลดลงเพราะว่าโอ้เป็นไงคะเวลาเรามาทำงานเครียดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราไม่อยากตื่นมาทำงานก็มี
ค่ะ
<laughs> เพราะว่างานบางอย่างก็ทำให้เรารู้สึกว่าเครียดแล้วก็กดดันค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะมีสุขบัญญัติ10ประการนะคะที่จริงๆเขาพัฒนามาจากงานวิจัยเรื่องของความสุขคนไทยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสุขบัญญัติ10ประการที่จะทำให้วัยทำงานเนี่ย มีความสุขกับการทำงานมากได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะเพราะว่าวัยนี้นี่เป็นช่วงที่ยาวนานที่สุดของเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่อนข้างจะยาวนานมากแล้วก็อย่างที่บอกว่าปัญหาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะก็อย่างแรกก็คืออาจจะต้องหาเวลากำลังกายเป็นประจำอย่างน้อย30นาทีสัปดาห์ละ3ครั้งอันนี้ควรจะทำให้ได้นะคะแล้วก็ข้อที่2ก็คือค้นหาจุดแข็งแล้วก็ความถนัดหรือว่าศักยภาพของตนเองแล้วก็พัฒนาจนประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง บางทีนะคะ ผ่านวัยรุ่นมาก็จริงยังค้นหาตัวเองไม่เจอพอมาวัยทำงานแล้วอาจจะต้องพยายามค้นหาให้เจอว่าตัวเองถนัดหรือว่าชอบงานอะไรเพราะนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานที่เราไม่ถนัดเราไม่ชอบมันคงไม่มีความสุขแล้วเหมือนก็ทำไปแบบนั้นแบบนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ข้อที่3ก็คือต้องมีวิธีการที่จะฝึกผ่อนคลายความเครียด โดยทักษะที่ค่อนข้างจะแตกต่างหลากหลายนะคะเพราะว่า
ค่ะเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นการฝึกหายใจก็ช่วยได้อันนี้ก็เป็นเบสิกของทางสุขภาพจิตเราเลยว่าเวลาคนที่มีความเครียดวิตกกังวลมากๆเนี่ย
อืม
การได้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจะเป็นการผ่อนคลายทางด้านจิตใจได้อย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยข้อ4ก็คือสามารถที่จะคิดทบทวนสิ่งดีๆในชีวิตแล้วก็ฝึกมองโลกในแง่ดีนะคะอันนี้ก็จะทำให้คนวัยทำงานมีความสุขได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย วัยทำงานควรที่จะรู้จักบริหารเวลาให้สมดุลระหว่างงานสุขภาพครอบครัว
ค่ะ
เพราะบางคนเคยได้ยินไหมบ้างาน โอ้
อืม
ทำงานตั้งแต่8 โมง 2 ทุ่มก็ยังอยู่ที่ออฟฟิศ รู้สึกว่ามุ่งมั่นอยากจะประสบความสำเร็จอยากทำผลงานให้ดีๆแต่ลืมดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวก็จะมีปัญหาด้วยนะคะเพราะนั้นต้อง ปรับสมดุลให้ค่อนข้างจะดีๆนะคะ
ค่ะ
บัญญัติข้อที่6ก็คือว่ารู้จักที่จะคิดแล้วก็จัดการปัญหาเชิงรุกได้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ข้อ7ก็คือว่ามองหาโอกาสดีๆนะคะให้กับตัวเองและกับผู้อื่นบ้าง บัญญัติข้อที่8ก็คือ ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาบ้าง อันนี้ก็จะช่วยทำให้จิตใจเราเหมือนผ่อนคลายได้ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ควรที่จะให้เวลาแล้วก็ทำกิจกรรมที่มีความสุขกับสมาชิกในครอบครัวของตัวเราเองบ้าง คือแบ่งเวลาให้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ บัญญัติข้อที่10ก็คือรู้จักที่จะชื่นชมคนรอบข้างอย่างจริงใจเนาะ
ค่ะ การชื่นชมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลย
แน่นอนค่ะ
ค่ะพูดถึงวัยสุดท้ายกันบ้างนะคะวัยนี้ก็สำคัญนะ
แน่นอนค่ะ วัยสุดท้ายคือวัยผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นวัยที่เหมือนจะงานก็ลดลงละ
ค่ะ
สัมพันธภาพก็ลดลงละ เพราะนั้นความสุขของวัยนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเขารู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าอยู่นะคะ แล้วก็มีมุมมองทางด้านบวก เพราะว่าวัยนี้อย่างที่บอกว่าเป็นวัยที่ไม่ต้องทำงานละ บางทีจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันไม่ไปทำงาน ฉันไม่มีคุณค่าหรือเปล่า แต่อย่าลืมว่าคุณูปการที่วัยสูงอายุได้สร้างไว้ให้กับคนรุ่นหลังๆเนี่ยมีค่อนข้างมาก เพราะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีด้วยก็ต้องประกอบไปด้วย 5 ด้านก็คือด้านสุขภาพกายก็ต้องแข็งแรง วัยนี้ก็เป็นวัยที่เจ็บป่วยง่าย
ค่ะ
เพราะนั้นก็อาจจะต้อง หมั่นตรวจเช็คร่างกายตัวเองไปหาหมอตามนัดอะไรเงี้ยนะคะ อีกด้านก็คือรู้จักที่จะสุขสนุกก็คือเลือกวิถีชีวิตที่รื่นรมสนุกสนานตามวัยอย่างเช่นอาจจะไปเข้าชมรมผู้สูงอายุนะไปทำกิจกรรม
ค่ะ
มวยไทเก๊กลำกระบี่กระบองก็ว่าไปนะคะ ด้านที่3เรียกว่าสุขสง่าก็คือรู้จักที่จะพึงพอใจในชีวิตของตัวเองว่า เหมือนทบทวนเนาะว่าวัยที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ด้านที่4ก็คือสุขสว่าง สุขสว่างก็คือว่า ความสามารถของผู้สูงอายุที่จะรู้จักที่จะ จดจำคิดนะคะอย่างมีเหตุมีผลก็คือยังใช้สมองทางด้านของความจำเนี่ยค่อนข้างได้ดีอยู่ในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็สุขสุดท้ายก็คือสุขสงบนะคะสำหรับผู้สูงอายุก็คือรู้จักที่จะเข้าใจตัวเองเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะแล้วก็รู้จักที่จะควบคุมอารมณ์แล้วก็ปรับตัวได้ตามสภาพความเป็นจริงนะคะอันนั้นก็คือความสุขทุกช่วงวัยตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานแล้วก็วัยผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะคุณวิชุดามีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็จริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าความสุขสร้างได้ทุกวัยไม่ว่าวัยไหนก็แล้วแต่ก็ควรที่จะ ช่วยกันสร้างความสุขเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อนนะคะแล้วก็เผื่อแผ่ความสุขนั้นไปยังคนรอบๆข้างนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างความสุขที่จะสามารถสร้างได้ทุกวัยนะคะวันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณวิชุดา ยะสินค่ะที่เสียสละมา ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บางวันก็